สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง MCYN นะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องดอกคัตเตอร์กันค่ะ หลังจากที่เราได้สั่ง พันธุ์ดอกมาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็คือภาพของการ ขุดหลุมนะคะ ดินที่เราขุดเนี่ย เป็นดินที่แข็งมากนะคะ ก็เลยต้องมีการหยอดน้ำก่อนขุดนะคะ เราจะทำการขุดเป็นหลุมๆไว้ พื้นที่ที่เราปลูกก็จะกว้างประมาณนี้เลย ก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เราก็จะเตรียมปุ๋ยคอกนะคะ มาใส่เพื่อโรยปากหลุม อันนี้เป็นขั้นตอนที่เราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาปุ๋ยคอกเนี่ยหยอดตามหลุมที่เราขุดไว้เลย จากนั้นเราก็จะมาทำการแกะกล่องค่ะว่า ดอกคัตเตอร์ที่เราได้มาพันธุ์ดอกคัตเตอร์ที่เราได้มาเนี่ย ต้นใหญ่ขนาดไหน แล้ว ที่เราสั่งไปเนี่ยจำนวน 200 ต้นเนี่ย ได้มาเกินหรือว่าได้มาขาดหรือเปล่า พันธุ์ที่ได้นะคะก็จะต้นประมาณนี้ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีทำการนับดูว่า
ได้ประมาณ 40 43 44 ต้นนะคะ เพราะมันมีต้นที่ไม่สมบูรณ์ด้วยคือไม่มีรากนะคะ
ค่ะแล้วก็ได้ทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รดน้ำเสร็จสิ้นด้วยนะคะ การรดน้ำเนี่ยถ้าเราขุดเป็นหลุมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย รดน้ำได้ง่ายก็คือน้ำจะไปขังในหลุมทำให้บริเวณที่เราปลูกเนี่ย จะมีความชื้นอยู่ตลอดนะคะ มัดที่2ค่ะก็ทำการนับแบบนี้นะคะจนครบ4มัดที่เขาห่อมาข้างในเลย ว่า มันได้มัดละเท่าไหร่ประมาณเอานะคะ ถ้าแบบว่า ได้แบบไม่เยอะก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็จะมีบางต้นที่ไม่มีรากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าหรือจะรอดหรือเปล่านะคะ
50 กว่าต้นนะคะ
หลังจากที่เราได้ปลูกจนครบแปลงที่เราขุดไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่า จะได้ประมาณนี้นะคะ อีกประมาณ 7 วันนะคะ เราก็จะได้มาติดตามผลดูว่า จะรอดหรือเปล่านะคะ ที่เราได้ทดลองปลูกดอกคัตเตอร์ อากาศก็จะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ในภาคอีสานเนาะ